วันนี้ชวนมาทำแกงส้มแซ่บๆกันนะคะ แกงส้มผักบุ้งมะละกอใส่หมูสามชั้น ตั้งน้ำเดือดแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปนะคะ พริกแกงส้มเราโขลกเอง ก็มีพริกแห้งเม็ดใหญ่ พริกแห้งเม็ดเล็ก พริกขี้หนู เขียวแดง มีกระเทียมจีน มีหอมแดง มีขมิ้น แล้วก็มีกะปินะคะ โขลกเอง ไม่ได้ใช้น้ำพริกซื้อนะคะ ใส่มะละกอลงไปก่อน มะละกอสุกยากเนาะ ใส่มะละกอลงไปก่อนค่ะ เคี่ยวมะละกอให้เปื่อยดีก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาปรุงรสแล้วก็ใส่หมูสามชั้น มะละกอสุกแล้วนะคะ เราใส่น้ำตาลปี๊บลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เราใส่น้ำปลา เมื่อกี้ใส่เกลือลงไป ครึ่งช้อนชานะคะ ใส่น้ำปลาอีกสักสองช้อนโต๊ะ แล้วเราก็จะใส่หมูสามชั้นลงไปนะคะ หมูสามชั้นลงไปเลย ชิมรสตามชอบนะคะ ใครชอบเปรี้ยวชอบหวาน ถ้าเป็นแกงทางใต้เขาจะไม่ไม่ใส่หวานนะ แต่บ้านเราจะใส่หวานนิดนึง ใส่น้ำตาลตัดตัดเปรี้ยวตัดเค็มค่ะ เป็นแกงส้มแบบทางภาคใต้นะคะ เราใส่ เครื่องแกงเราใส่ขมิ้นลงไปด้วย ใส่ผักบุ้งลงไปเลยนะคะ แกงส้มเราจะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ เป็นแกงแบบน้ำขลุกขลิก ถ้าแกงน้ำเยอะแล้วมันจะมีความรู้สึกมันไม่เข้มข้น ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ สองช้อนโต๊ะ ชิมดูก่อนค่ะ ถ้าไม่เปรี้ยวค่อยเติม เมื่อกี้ชิมดูแล้วรสยังอ่อนก็เลยใส่น้ำตาลปี๊บลงไปอีกครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาอีกหนึ่งช้อน สีสันน่าทานไหมคะ ปรุงรสดีแล้วเราจะใกล้จะได้ที่เราจะใส่น้ำส้มจี๊ดลงไปสักสองช้อนนะคะ พอดีที่บ้านมีส้มจี๊ดปกติใส่น้ำมะนาว ใส่น้ำส้มจี๊ดก็ดีค่ะ หอมดี ใครบ้านใครมีส้มจี๊ดก็เอามาใช้ได้นะคะ ถ้าไม่มีส้มจี๊ดก็ใช้น้ำมะนาว ตบท้ายลงไปก็จะมีความเปรี้ยว เปรี้ยวแบบแกงส้มใต้ สุกแล้วค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ แกงส้มผักบุ้ง มะละกอ หมูสามชั้น แซ่บมากเลยค่ะ